ในเมื่อเป็นแบบนี้ ก็อย่าโทษว่าผมไม่เกรงใจแล้วกัน อันนี้ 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 ผมเอาหมดเลย คุณผู้ชายนอกจากสมบัติชิ้นนั้นของคุณหลง ส่วนที่เหลือทั้งหมดนี้ ผมจะคิดราคาเหมารวมให้ 60 ล้าน เฮ้ เจ้านาย หลังจากที่เงินและของแลกเปลี่ยนกันแล้ว ถ้าหินหยกถูกเปิดออกมาเป็นอะไร มันก็ไม่เกี่ยวกับคุณอีกต่อไปแล้ว แน่นอนอยู่แล้ว ผ้าทั้งหมดนี้เป็นของคุณ ฮ่าฮ่าฮ่า ผ้าชิ้นนี้ เป็นผ้าที่มีค่าที่สุดในร้านแล้ว คุณหวง นี่เป็นสิ่งที่คุณเลือกเอง ถิง พูดน้อยหน่อย เริ่มตัดวัสดุของฉันก่อน เร็วเข้า ว้าว สีเขียวนี้ สีเขียวจักรพรรดิ สีเขียวจักรพรรดิใหญ่ขนาดนี้ สีเขียวจักรพรรดิแบบแก้วนี้ มูลค่านี้ อย่างน้อยก็มีค่า 3,000 ล้าน 3,000 ล้าน หินก้อนเดียวสามารถขายได้เงินมากขนาดนี้เลยเหรอ ท่านหลง เราควรจะไปเอาหินกลับมาไหม นายบ้าไปแล้วหรือไง คนเยอะและตาเยอะ หลังจากนี้มีโอกาสลงมืออีกเยอะ 3,000 ล้านเหรอ 3,000 ล้านเหรอ มีโอกาสทำเงิน 3,000 ล้านอยู่ในมือ ทำไมฉันถึงไม่เห็นมันเลยนะ เฮ เย่หวน คุณทำได้ยังไงกันแน่ คุณคงจะไม่ จริงๆ แล้วมีความสามารถพิเศษอะไรบางอย่างใช่ไหม เฮ พี่เย่ คุณหล่อมาก เย่หวน คุณมาที่เมืองหยกเพื่อเล่นพนันหินใช่ไหม วันนี้ฉันนำเงินทุนจำนวนมากมา คุณพนันตามใจเลย ถ้าขาดทุนฉันรับผิดชอบเอง ถ้าชนะเธอมาแบ่ง เซียวหลาน เย่หวนวันนี้ไม่ได้มาพนันหิน เขามาวันนี้ นี่คือการขายหยกที่เปิดเมื่อวานไปแล้ว ไม่ใช่ ชีเอ็น ชีเอ็น วันนี้คุณดูแปลกๆ ฉันแปลกยังไง รู้สึกว่าคุณไม่เหมือนเมื่อวาน แต่พูดไม่ออก แปลกจัง โอ้ พี่เฉียนเฉียน เมื่อคืนนี้ เอาละล่ะ พูดไม่ชัดเลย อย่าพูดเลย ดูสิน้ำหอมคุณฉีดเยอะเกินไปแล้ว จนเกิดภาพหลอนแล้ว พี่เย่ คุณมาขายหยก แต่หินที่ส่งเมื่อวาน น่าจะยังมาไม่ถึงใช่ไหม คุณพูดถึงตรงนั้นเป็นหินมูลค่า 3,000 ล้าน และอัญมณีเล็กๆ แบบนี้ ฉันพกติดตัวไว้ โอ้พี่เย่ ทับทิมใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ และยังเป็นสีแดงเลือดนกด้วย เย่หวน ฉันชอบ ขายให้ฉันได้ไหม ถ้าคุณชอบ ฉันให้คุณ หินแบบนี้ ในถังสมบัติมีเยอะ นี่เป็นอันเล็กๆ ทับทิมที่มีค่าแบบนี้ คุณจะให้ฉันจริงๆ เหรอ แน่นอนว่าอัญมณีแบบนี้ ฉันไม่สนใจ เซียวหลาน เธอไม่ได้บอกฉันว่า ทับทิมที่ฉันให้เธอมีมูลค่าหลายสิบล้านเหรอ นี่มันเม็ดใหญ่ขนาดนี้ ยังฝังด้วยแพลตินัมอีก ราคาแค่ไม่กี่พันบาทเอง นี่เป็นอัญมณีที่ผลิตขึ้นโดยมนุษย์ ซึ่งแตกต่างจากอัญมณีธรรมชาติอย่างสิ้นเชิง อัญมณีที่ผลิตขึ้นแบบนี้ไม่มีมูลค่า คุณผู้หญิง ถ้าคุณจะไปกับคุณผู้ชายท่านนี้ ความรู้เกี่ยวกับทับทิม กรุณาไปเผยแพร่ความรู้นี้ที่อื่นเถอะ พวกเรายังต้องทำธุรกิจอยู่นะ คุณมีท่าทีอะไรเนี่ย เซียวหลาน คุณผู้หญิง ขอถามหน่อยค่ะ ที่นี่รับซื้อทับทิมแท้ไหมคะ ถ้าไม่ซื้ออัญมณีก็เชิญออกไป คุณ ฉันว่าพวกคุณรับไม่ได้หรอก ของในร้านคุณคุณภาพแบบนี้ ให้ฟรีฉันยังไม่เอาเลย ทับทิมเม็ดใหญ่ขนาดนี้ เป็นไปไม่ได้หรอก ถ้าเป็นอัญมณีธรรมชาติจริงๆ มูลค่าอย่างน้อยหลายสิบล้าน จะเป็นไปได้ยังไงที่จะหาเจอได้ง่ายๆแบบนี้ คุณผู้หญิง กรุณาอย่ามาโวยวายที่นี่ สิ่งที่อยู่ในมือคุณ น่าจะเป็นอัญมณีสังเคราะห์ใช่ไหม ที่ขายตามแผงลอยราคา10 บาทก็ซื้อได้10 หยวน คุณมีเท่าไหร่ เอามาให้ฉัน1 ตัน พอแล้ว เซียวหลาน ในเมื่อเขาไม่อยากรับ เราไปที่ร้านอื่นกันเถอะ โอ้ นี่มันเฉียนเฉียนไม่ใช่เหรอ ทำไม มาดูเครื่องประดับอัญมณีเหรอ มีอะไรที่อยากได้ไหม คุณชายคนนี้จะซื้อให้ สวีซือเฉียง นายตามฉันมาเหรอ เชียนเชียน เธอนี่ช่างเกรงใจเกินไปแล้ว ฉันมาเพื่อปกป้องเธอ นี่คือซูสกิอองจากเกียวโต เขาเป็นผู้ที่ตามจีบ ชีเอ็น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 ไม่ชอบเขาเลย พี่เย่ ช่วยส่งเขาไปได้ไหม เขาก็ไม่ได้ทำอะไรให้ฉัน ไม่มีเหตุผลที่ชัดเจน ฉันจะจัดการกับเขาอย่างไร ดูฉันสิ คุณสุ ทับทิม2 เม็ดนี้ เป็นของขวัญจากเพื่อนให้กับเชียนเชียน คุณรู้จัก นักออกแบบเครื่องประดับบ้างไหม ทับทิมเลือดนกคุณภาพแบบนี้ ถ้าขัดเกลาอย่างดี ราคาน่าจะพุ่งถึงหลักร้อยล้าน คุณเจ้า ทับทิม2 เม็ดนี้ซื้อจากที่ไหนเหรอ ฉันไม่ได้เป็นคนซื้อนะ นี่เป็นของเย่หวน ที่เขาให้ฉันต่างหาก เย่หวน เป็นคุณชายของบ้านไหน ทำไมฉันไม่รู้จัก ในเมืองหลวงยังมีตระกูลเย่อีกหนึ่งตระกูล เขาชื่อเย่หวน พี่เย่ ทับทิม2 เม็ดนี้ คือเขาให้เฉียนเฉียนของขวัญที่เลือกมาอย่างตั้งใจ ฮ่าฮ่า พี่ชาย ไม่ใช่ว่าฉันดูถูกนายหรอกนะ นายมีเงินมากขนาดนั้นเหรอ คุณสวีพูดถูก ฉันไม่มีเงินมากขนาดนั้นจริงๆ พี่ชายนายพูดตรงดีนะ ฉันชอบเธอ ฮ่าฮ่าฮ่า ถึงแม้ว่าฉันจะไม่ได้มีเงินมากมายขนาดนั้น แต่ฉันเป็นคนที่มีสายตาเฉียบคม ลองเสี่ยงโชคเล็กน้อย ก็ได้เงินมาหลายพันล้านแบบสบาย ฮ่าฮ่าเลยซื้อทับทิมมาให้เฉียนเฉียน ยังคงสบายๆอยู่เลย เฮ้เฮ้ท่านแขกผู้มีเกียรติใจเย็นๆกันหน่อยนะครับ ผู้จัดการโจ ผมมีทับทิมอยู่บ้าง ไม่ทราบว่าร้านของคุณรับซื้อไหม เย่หวน คุณไม่ได้บอกว่าทับทิมเม็ดนี้ตั้งใจจะมอบให้คุณเนี่ยใช่ไหม แล้วทำไมตอนนี้ถึงจะขายล่ะ อ๋อที่แท้ก็ทำตัวให้ดูดีเกินจริง ฉันเคยพูดเมื่อไหร่ ว่าฉันมีทับทิมแค่2 เม็ด นี่ทั้งหมดนี้เป็นทับทิม ทับทิมพวกนี้คุณจะขายจริงๆ หรือคุณโจ เสนอราคามาเลย ทับทิมดิบพวกนี้คุณภาพดีมาก ในนั้นมีคุณภาพสีแดงเลือดนก ร้านของฉันยินดีซื้อในราคา200 ล้าน ได้ค่ะครับ กรุณารอสักครู่ ฉันจะไปจัดการให้คุณเดี๋ยวนี้ 200 ล้าน ถึงแม้บ้านฉันจะเป็นตระกูลเศรษฐี แต่เงินค่าขนมที่ฉันมีก็ไม่ถึง200 ล้านนะ ฮ่าฮ่า พี่เย่ คุณเพิ่งบอกว่าคุณเก่งเรื่องการพนันหิน ทำไมไม่รออีกสักหน่อย ไปที่ร้านพนันหินเล่นสัก2-3 รอบ การพนันหิน ที่นี่ มีร้านพนันหิน มี แน่นอนมี ร้านพนันหินแห่งนี้เป็นที่มีชื่อเสียงที่สุดในเกียวโต หรือว่าเดี๋ยวเราไปกัน ลองเล่นสัก2-3 รอบ วันนี้จะให้คุณใช้เงิน200 ล้านให้หมดเลยก็แล้วกัน สำหรับคนอย่างสวีซือเฉียง จิตใจเขาแคบมาก เขาต้องมีเจตนาไม่ดีแน่ เฉียนเฉียน เธอก็รู้ถึงความสามารถของพี่เย่ คนที่จะหลอกเขาได้ยังไม่เกิดมาเลย ดูสิคุณชายสวีมาแล้ว คุณชายสวีเป็นเซียนพนันหิน สัปดาห์ที่แล้วเพิ่งเปิดเจอหยกม่วงน้ำแข็ง วันนี้คุณซูจะเดิมพันที่ไหนครับ ให้พวกเราได้โชคดีตามบ้างสิ ทุกท่านชมเกินไปแล้ว วันนี้ตัวเอกไม่ใช่ผม แต่เป็นคุณเย่คนนี้ต่างหาก วันนี้เขาจะมาแสดงฝีมือที่นี่ ในเกียวโตมีตระกูลแซ่เย่ไหมครับ นี่ไม่ใช่คุณสวีที่พาคนติดตามมาด้วยใช่ไหม เฮ้ พูดแบบนั้นไม่ได้หรอกนะ คุณเย่ไม่ใช่คนธรรมดา พี่เย่ คุณมีสายตาดีในการดูหินพัน เรามาเดิมพันกันไหม ให้ทุกคนได้เปิดหูเปิดตา คนนี้อยากให้เงินฉันขนาดนี้ คุณซูจะเดิมพันยังไง ในที่สุดก็ติดกับแล้ว กดง่ายมาก เราทุกคนเลือกหินดิบ3ก้อน ให้ผู้จัดการโจ ประเมินราคาทั้งหมด หินดิบ3ก้อนของคนที่แพ้จะเป็นของคนที่ชนะ เดิมพัน 1,000 ล้าน 1,000 ล้านเลยเหรอ คุณสวี เราสามารถลดเงินเดิมพันลงได้เพื่อความสนุกสนานของทุกคน ถ้าเป็นแบบนี้ ถ้าเกิดมีปัญหาขึ้นมาจะทำยังไง ฉันจะทำให้เขาแพ้จนหมดตัว เฮ้ พี่เย่ เงินแค่พันล้าน คุณไม่กล้า หรือไม่อยากเล่น คุณสวีดูเหมือนจะรีบ เอาเงินมาให้เย่หวนเลยนะ ในเมื่อคุณสวีสนใจขนาดนี้ ฉันก็คงไม่อยากทำให้ผิดหวัง ตกลง ฉันจะเล่นพนันกับเธอ ถิง ตกลง ผู้จัดการโจ คุณช่วยมาเป็นพยานให้หน่อย จะได้ไม่มีใครปฏิเสธทีหลัง ผู้จัดการโจ ทำตามที่คุณสวีบอก บิจิ้ง นี่ไม่ใช่เงินเล็กน้อย ใช่แล้ว ใครจะปฏิเสธก็ยังไม่แน่ ตกลง ฉันจะเป็นพยานให้ ตามกฎ ฉันเลือกก่อน ชิ้นนี้ฉันเอา คุณสวีลงมือแล้ว ได้ยินมาว่าหินที่คุณสวีสัมผัสมีโอกาส 80% ที่จะเจอหยก วิธีการนี้ช่างมืออาชีพจริง ฮ่าฮ่า อืม ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ฉันจะเอาทั้งหมด พี่เย่ ฉันเลือกเสร็จแล้ว ถึงตาคุณแล้ว ฮ่าฮ่า มีฝีมืออยู่บ้าง แต่ก็ไม่มากนัก นี่ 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 ฉันเอาทั้งหมด แค่นี้ ทำไมเลือกง่ายขนาดนี้ล่ะ ก้อนหินที่ถูกปิดไว้นั่นถูกเก็บมา3 ปีแล้ว ไม่มีใครกล้าแตะต้องเลย ผลแพ้ชนะชัดเจนแล้ว ไม่ต้องแข่งต่อแล้ว เฉียนเฉียน พี่ใหญ่เย่เป็นคนเลือกเอง เลือกแบบนี้ง่ายเกินไปหรือเปล่า เชื่อพี่ใหญ่เถอะ ท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน กรุณาเชิญไปที่ห้องเจียระไนของเรา ฉันเตรียมทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้ว รับรองความยุติธรรมและโปร่งใส เชิญครับ ไปกันเถอะ คุณสวี คุณเย่ จะเริ่มเปิดหินของใครก่อนดี แน่นอนว่าของฉันสิ เริ่มจากก้อนนี้เลย ให้ทุกคนได้เปิดหูเปิดตา เย่ฮวนขอโทษนะ สวีซือเฉียงทำให้เธอลำบากใจ เรื่องวุ่นวายขนาดนี้ ทั้งหมดเป็นความผิดของฉันเอง ไม่เป็นไรหรอก เขารีบเอาเงินมาให้ฉัน ฉันจะไม่รับก็ไม่ได้แต่พอเธอชนะแล้ว เขาก็คงจะตามรังควานเธออีกแน่ แต่ว่าเธอไม่ต้องกลัวไปหรอก ตระกูลเนี่ยของเรา ไม่ได้กลัวตระกูลสวีของเขาหรอก มีเรื่องแล้ว คุณชายสวีเก่งจริงๆเลยนะ สายตาของคุณชายสวีนี่ไม่ธรรมดาเลย สมแล้วที่เป็นทายาทตระกูลใหญ่ หินก้อนนี้อย่างน้อยก็มีมูลค่าหลายสิบล้าน เย่ฮวน ถึงตาคุณแกะหินแล้ว รบกวนอาจารย์ด้วยครับ ได้สีเขียวอีกแล้ว แต่สีดูหม่นไปหน่อย เทียบกับคุณสวีไม่ได้เลย ความแตกต่างมันชัดเจนเกินไป หยกน้ำมันชนิดพิเศษ 8 ล้าน 555 คุณเย่ ตอนนี้ยอมแพ้ยังทันนะ แค่คุณยอมปล่อยมือจากเฉียนเฉียน ฉันสามารถลดเงินเดิมพันลงครึ่งหนึ่งได้ คุณสุรีบร้อนอะไร ยังมีอีกสองก้อนไม่ใช่เหรอ ให้หน้าไม่เอาหน้า ต่อไป แกะหิน โอ้พระเจ้ามีสีเขียวอีกแล้ว ฮ่าฮ่า คุณสวี ราคาขึ้นสองรอบแล้วหยกแก้วสีเขียวแอปเปิล 23 ล้าน เปิดต่อไปเลย ให้กับอาจารย์ หยกเนื้อเนียนสีม่วง 15 ล้าน หยกม่วงเนื้อเนียน แม้ว่าจะหายาก แต่ก็ยังไม่เทียบเท่าของคุณสวี ดูสายตาของคุณสวีสิ นี่แหละคือความสามารถจริงๆ โอเค ถิง พี่เย่ ตอนนี้มูลค่าหินของฉันทั้งหมดอยู่ที่ 37 ล้าน แต่ของนายมีแค่ 23 ล้าน ทำไมเราไม่สรุปผลล่วงหน้า นายจะได้แพ้น้อยหน่อย ในเมื่อคุณสวีรีบร้อนขนาดนี้ ทำไมเราไม่เพิ่มเดิมพันอีกหน่อยล่ะ